วันนี้โชคินมี homework อันนี้นะคะ แล้วก็มีเด็กร้องไห้อ่ะร้องไห้อยากให้หมามีช่วยทำ homework ใช่ไหมโชคินระบาย
ใช่
number อะไรอ่ะดูดูไม่ระบาย number อะไร
number สี่
อ่ะให้หมามีระบาย number อะไรให้หมามีระบาย number number five โอเคมาช่วยกัน โอเคมาช่วยเลยอ่ะมาหมามีระบายนี่หมามีระบายเลขห้าแบบนี้โอเคไหม
เลขห้า โอเคทับอันนี้ไปทับไปเลยโชชิงเขีย
อ๋ออันนี้ผิดอ่ะหมามีทำอ่ะโชคินระบายเลขสี่โชคินระบายเลขสี่แม่ระบายเลขห้าช่วยกันอ่ะโชคินระบายเลขสี่อ่ะช่วยกันให้แม่ช่วยจะได้เสร็จเร็วๆดีไหมอ่ะโชคินระบายดิมามีระบายเลขห้ามามีระบายเร็วไหม
เร็ว
เร็วมากจะได้ช่วยกันใช่ไหม
อะไรเล็ก
ไม่เอาถ้าแรงก็ไม่ช่วยนะทำดีๆทำดีเด็กๆทุกคนกลับมาจากโรงเรียนต้องทำ homework ก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้พาไปจะได้พาไปที่อื่นทำไมวันนี้โชคินไม่ทำ homework แบบเร็วๆก็เลยอดไปซื้อบราวนี่โชคินเขาจะมีบราวนี่ร้านที่เขาชอบเขาก็ทำ homework ช้าร้านบราวนี่ก็เลยปิดเลยใช่ไหมบอกเพื่อนๆดิบอกเพื่อนอ่ะบอกเพื่อนๆสิว่ากลับมาต้องรีบทำ
ๆพรุ่งนี้โชชินไป
homework นะคะอ่ะเร็ว
กลับมาโชชินต้องทำ homework
ใช่ก่อนที่ร้านก่อนที่ร้านบราวนี่จะปิดใช่ไหม
ตอนโชชินไปมืด
อ่ะช่วยระบายสิเนี่ยกินมันมีช่วยแล้วโชคินก็ต้องระบายของตัวเองด้วยอ่ะเร็วโชคินเอาไว้หน่อย
ตอนพรุ่งนี้ไปลงเฮ้ยพรุ่งนี้ไปร้านเบลนี่
อันนี้ระบายเลย
ปิดประตูให้ให้คุณป้า ปิดประตูปิดประตูบ้านให้ป้า
อ่ะโชคินระบายเลขสี่ โชคินระบายเลขสี่โช
ขอปิดประตูบ้านให้ป้า
โชคินระบายเลขสี่ฟังมามีพูด
ปิดประตูให้ป้า ขอปิดประตูให้ป้า
มามีไม่พูดเรื่องตอนนี้เหรอลูกน้องคินระบายเลขสี่
เบื่อเบลนี่ไม่กินเบลนี่แล้ว
อ่ะโอเคไม่กินไม่กินอย่า
เบื่อเบลนี่ยัง
อย่าโดนอย่าโดน
ไม่กินเบลนี่แล้ว ขอไปทำตรงนู้น
เอาทำอย่างนี้แล้วแม่ช่วยระบายแม่ระบายน้องไปให้อ่ะเดี๋ยว
ขอหันไปทางนู้น
อ่ะไม่ทำสิไม่ทำกล้องแบบนี้นะห้ามโดนกล้องแบบนี้อันนี้
ขอหัน